สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องเสนอหน้าหาช่างและอยู่กับผมนะครับโจอาเกียวนะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเคยเจอผมเป็นครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยฝากกด subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับ ผม แอบมา ร้าน พี่หมี ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่หมีแม่งคือใครวะ ไปเดี๋ยววันนี้ผมพาไปเสนอหน้าดูกันดีกว่า ไปเลยครับตามมา ครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะนี่ ซ่อมจอมือถือร้านพี่หมี ผมไม่รู้นะนี่ผมมาแบบไม่ได้นัดกันนะเออว่าว่าว่าจะมี ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้นัดนะแต่รถอยู่รถอยู่ นี่ นะนี่เข้ามาแล้วข้างในนี่เป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้เก็บอะไรเลยอ่ะ
นี่แหละเราไม่นัดไงเราไม่นัดเรามาเลย
รกไปหมดทุกอย่าง
อันนี้ก็จะเป็น สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นช่างช่างเอกช่างตัวตัวตัว top top เลยนะ ของทางของทางพี่หมีร้านพี่หมีเขา แล้วก็จะมีเนี่ยฮะมี shelf มีอะไรที่เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงจากร้านเก่ามาเป็นร้านใหม่อันนี้จะอยู่แถวแถว บางบัวทอง หาง่าย มาดูข้างในกันเลยดีกว่ามา เข้ามาเข้ามา นี่ยังทำงานอยู่เลยดู
ใช่ครับ
นี่
ไปครับ
เขาถ่ายคลิป
นี่เปิดได้กี่วันแล้วครับ
เปิดได้
พี่หมีเปิดได้กี่วันแล้ว
ถ้าเอาจริงๆก็ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนอ่ะเกือบเดือน อืมเปิดรับงานหน้าร้านเลยจริงๆอ่ะประมาณ ยี่สิบวัน
ทำไมทำไมพี่หมีไม่ใส่แมส
เออทำไมพี่หมีไม่ใส่แมส
จริงๆจริงๆมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะผม ไม่ให้ใครเข้ามาเลย เออ
ของเยอะมากมาดูนี่ดิ
ไปโอ้โหเครื่องไม้เครื่องมืออลังการงานสร้าง
บึ้มเลย บึ้มของเยอะมากเลย
เราจะมาเอา เราจะมาถ่ายให้ดู
ว่าเขา โต๊ะนี่โต๊ะเหลือใช้เลยโต๊ะช่างนี่เหลือใช้เลยนะ
อืม
เออ
ดูดีมากเป็นระเบียบเรียบร้อย
มีต้นเริ่มออกนะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าว่าข้างหน้าทำอะไรกัน ข้างหน้า นี่เป็น ด้านหน้าเป็นโซนรับงานใช่ไหม
ใช่แพ็คของ
โซนรับงานแพ็คของสั่งของอะไรก็ตรงนี้แหละ
ใช่ <laughs> มันรกมากเพราะว่าไม่ได้เก็บเลย
มีอะไร
ดีอะที่เนี่ยโอเคนะ
ดีค่ะ
เนอะ
ดีเพราะว่าได้พบเจอลูกค้าบ้างปกติเดิน
ปกติไม่ได้ไม่ไม่เจอลูกค้าหน้าร้านเลย
ใช่ ไม่มีเลย
ตอนนี้ตรงตรงนี้ก็มีมีลูกค้าด้วย แล้วเขาเขารู้มาจากไหนอ่ะ
ก็เราอาศัยแฟดลูกค้าแฟดก่อนพี่ แล้วก็อาศัยไลน์แมน
อ้าวคุณหันมาทางนี้เลยผมคุยแล้ว
คือสั่ง
เอาถ่ายของไง
ก็ก็ลูกค้าแฟดเขามาส่งของแล้วเขาก็จะเดินผ่านร้านเราแล้วเขาก็จะแบบถามมา
อ๋อบอกต่ออย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ก็คนในหมู่บ้านแล้วก็ใช้กลยุทธ์ไลน์แมนคือสั่งอาหารไลน์แมนแล้วก็พูดว่าให้มาส่งที่ร้านมือถือตรงนี้เขาก็จะรู้ว่าแบบ
อืม
ข่าวกระจายเร็วขึ้น
มีไลน์แมนใช่
อืม คุณทำแล้วให้เขาทำอะไรกันนะ
เขายืนเหรอ
ให้เขายืนให้กำลังใจผมก็พอ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมเป็นคนที่แบบ ชอบทำงานคนเดียวอยู่แล้วไม่ชอบให้ใครมามามาอยู่ใกล้ๆผม ถึงได้แบบ ร้านผมทุกร้านอ่ะถึงจะได้แบบมีโซนที่สำหรับช่าง
อ๋อ safe zone อย่างเงี้ ย
safe zone ไม่ให้ใครเดินเข้ามา
อันนี้อันนี้นี่คืออันที่เป็นแบบ เสียๆแล้ว
ฝั่งซ้ายนี้คือเสียบ้างแล้วก็เอาไว้เป็น แบบ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ทำต่อไป
ใช่ก่อนจะทำก็ควรมาดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน
อ๋อนี่คือ
อีกฝั่งหนึ่งนั้นนั้นก็คือเสร็จแล้วแต่
อ๋อ
ต้องต้องรอดู feedback ของเราจะไม่ทำแบบทำเสร็จปุ๊บขายเลยอะไรไม่เอาเราจะทิ้งไว้ให้เป็นฟองก่อนแล้วค่อยขาย
เหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้เหรออย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อทิ้งให้เป็นฟองไว้จะได้ขายง่ายขึ้น
ใช่ไม่ใช่อันนี้กำลังจะทำอันนี้เมทสามสิบโปรครับ
อ๋อนี่จอพับลงมานี่หว่า
อันนี้กำลัง ไม่ใช่อันนี้มันใส่ฟิล์มไว้ฟิล์ม
ใช่จอ จอโค้งโค้งไงโค้งโค้งอ่ะเมดอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
นี่ ผมมีเครื่อง
ทำอะไรบ้างพี่
อ๋อ เมื่อกี้ผมทำไปแล้ว ผมยังนอนอยู่เลยเนี่ย
เหรอ ทำให้หน่อยเดี๋ยวจะจะดูเนี่ยอ๋อพังไปแล้ว
พังไปแล้ว ใช่ นี่ให้พี่แทนลอง
อ๋อ
ให้พี่แทนลอง เพราะว่าผมคิดว่าแบบ มันก็ต้องใช้ให้ให้ลองอ่ะ แต่เขาลอกได้ เขาลอกได้ ลอกมาแบบ สวยๆเลยอะได้ แต่ผมแกะออกจากโครงให้เขาไม่ได้ไง แกะกี่บานก็พัง แกะกี่บาน
ลอกลอกได้แต่ใส่กลับเข้าไปไม่ได้
แกะออกมาไม่ได้ แกะออกมาแล้วพัง
แล้วงี้แล้วต้องปรึกษาใครอะไรงี้
ไม่ต้องปรึกษาใครก็ให้เขาลองทำดู เขาบอกว่า เฮ้ยหมี ทำไมไม่ลอง ไม่ลองให้ ให้ ให้กูทำหน่อยวะ เผื่อกูทำได้อะไรแบบเนี้ย เออ ลูกน้องผมนะ ลูกน้องผม เออ เฮ้ย เฮ้ยหมี ขอลองทำหน่อยวะ เผื่อทำได้ เห็นทำ เห็นทำมาหลายครั้งแล้วไม่เห็นได้เลย อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวให้พี่ต้น
ดูจากสัญญาณ
ทำความสะอาดแล้วไปเทส เออ แล้วเดี๋ยวพี่ก็ทำ
มาดูที่ test นะตรงไหนนี่ฮะ
นี่ไง
ดู test
เมื่อกี้ ใช่ แต่จริงๆมันเป็น safe zone จริงๆ ตรงเนี้ยปกติเรายังไม่ให้ใครเข้ามาเลยครับ ว่า ถ้า ถ้า ถ้าแตกอ่ะ ตัดออกเลยนะ
เฮ้ยไม่ตัดสิ
ถ้าแตกก็ตัดออกไป
ไม่มีแตกหรอกพี่
ไม่ขนาดนี้ละ
พี่รู้อยู่แล้วแหละแหมทำเป็นพูด
ควันอะไรวะ
จริงวะเนี่ย
อ๋อฝ้าขึ้นแว่นไม่มีอะไร
เป็นไงร้านผมเป็นไง จี๊ดป่ะ เจ๋งป่ะ เครื่องมือผมครบ ครบทุกอย่าง ขาดอย่างเดียวอะอนาคต ที่เหลือมีหมดเลย เออ
ทำอะไรอ่ะ
ปวดแขน
พี่หญิงมาเข้าไปบ้านแล้วเหรอคะ
ยังเลยนี่มา
ใช่
นี่มีกี่คนเนี่ย
ตอนนี้เหลือแค่นี้ละ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วคนนิ่งๆอ่ะ
เขาไม่ได้ตามมากลับไปทำอยู่ศูนย์ซัมซุงเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วแต่พี่แท็แล้วแต่พี่แท็ ที่ผมใช้ขาย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของที่ผมเอาไว้ขายเหมือนกัน จะเป็นรถไฟโทมัสครับ นี่ก็ขังเอาไว้ก่อนยังไม่ขาย หายไม่เหลือ ระวังด้วยระวังสายแพ้ด้วย
หน้ามาเหมือน เหมือนอายะเหมือน ตามเลยอะ
ติ่งติ่งมันนะ ขอบขอบมันยังไม่หมด
ขอบขอบมันไม่ได้แซงไงมันคน
เด็กที่บ้านบ้านหลังไหนใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดนี่เขียวพูดใหญ่ที่สุดดูดีๆดูดี
เนี่ยครูเนี่ยสอนยูกิตอนอนุบาล
ตามมาฟังเรื่องพ่อก่อน
ข้างใน ยามจะทำอะไร
ทักเลย
ก็ คิว ซี ด้วยนะ
ยามยาม
โอเค
เป็นไงบ้างครับ กับที่ผมมาร้านพี่หมีนะฮะรายการเสนอหน้าหาช่างนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกด subscribe และแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้ให้พี่หมีเขาฝากร้านนะครับว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนนะพี่พี่หมีพี่หมีบอกหน่อยฮะ
ครับตอนนี้เราก็ย้ายจากพระรามสองมานะครับแล้วก็มาย้ายมาอยู่ละแวกใกล้ๆบ้านนะครับอยู่ตรง โครงการ เจ City นะครับตรงตลาดบางบัวทองนะครับ ก็เหมือนเดิมร้านผมก็ยัง ยังเน้นไปทาง งานเกี่ยวกับงานกระจกหน้าจอโทรศัพท์มือถือแล้วก็พวก เอ่อเครื่องซ่อมจอ นะครับเครื่องทำจออะไรแบบนี้แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเครื่องทำจอทั้งหมดนะครับฟิล์มดำหรือว่า กระจกอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีเสริมสำหรับหน้าร้านนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเพิ่งมาเปิดเป็นหน้าร้านได้ จาก จากเดิมเลยอ่ะที่เราไม่เคยมีหน้าร้านเลยตอนนี้เรามีหน้าร้านเนี่ยก็เราก็เพิ่มที่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ปลดล็อกอะไรแบบนี้ครับนิดหน่อย ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงโครงการ เจ City นะครับ ตรงตลาดบางบัวทองครับผม
ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบจริงๆนะก็ช่วยกด เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ